ครับนักเรียนวันนี้คุณครูจะมาสอนเทคนิคในการเล่น football เมื่อเวลาที่เราเล่น football แล้วเจอฝ่ายตรงข้ามเพื่อนของเราอ่ะเล่นเล่นนอกเกมนะครับไม่เล่นตามกติกาเราจะทำอย่างไรโค้ชหลายคนบอกว่าเราก็ต้องยึดมั่นที่จะแข็งแกร่งไม่ยอมล้มนะครับมันแสดงถึงความแข็งแกร่งของเราแต่อันนี้มันจะมีดราม่านิดหน่อยคือเราเล่นปกติของเราโดยที่เราเล่นใสสะอาดเราเล่นตามกติกาแต่ถูกเพื่อนทำนอกกติกาความแข็งแกร่งของเราใช้ใช้ไม่ได้กับทุกสถานการณ์นะครับเราจะต้องทำให้เขารู้ว่าสิ่งที่เขาทำนั้นมันผิดนะครับอย่างเช่นว่าเราได้ football ใช่ไหมอ่าสมมุติว่าคุณครูนะอ่าเอาเป็นนักเรียนแล้วกันอ่าพอได้ football แล้วครูเข้ามาข้างหลังอ่าเหยียบ football ไว้ลูกอย่างนี้ถ้าเล่นแย่งกันธรรมดาใช้ไหล่เบียดกันเฉยๆเราก็โชว์ความแข็งแกร่งเล่นตามกติกาแต่เพื่อนบางคนเอามือกรรมการไม่เห็นนะกรรมการอยู่ฝั่งนู้นเอามือผลักเราอย่างเงี้ยทีนี้เราไม่เราไม่ล้มก็จริงแต่เราก็โดนเขานอกเกมเพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรที่จะทำให้เพื่อนเรารู้ว่าสิ่งที่มันผิดก็คือเราอาจจะต้องทำเป็นล้มและเราก็จะได้ฟาวล์มันคือเรื่องที่เขาทำผิดกับเรานะครับไม่ได้หมายความว่าเราไปโกงเขานะครับอ่าสมมุตินะอ่าสมมุติอ่าพอเลี้ยงบอลไปแล้วเพื่อนเข้ามาข้างหลังอ่าไปไปอยู่หน้ากล้องเรียกเพื่อนว่าเข้ามาข้างหลังแย่งกันปกติเลยก็เล่นกันปกติไม่เป็นไรแบบนี้แต่อยู่ดีๆเขามองดูกรรมการแล้วเขาไม่เห็นเนี่ยเราจะไปทนแข็งแกร่งอยู่ให้เขาทำร้ายแต่เราทำร้ายแต่เราไม่ได้เพราะฉะนั้นเราทำยังไงอ่ะเหยียบไว้อ่ะลองทำท่าล้มให้มันอ่าให้มันเหมือนเหมือนดูนะนี่เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำผิดเขาก็ควรที่จะได้รับกรรมการทุกวันนี้จะเป่านกหวีดเร็วมากเพราะว่าถ้าคนที่ถูกเอาเปรียบถูกผลักถูกอะไรแล้วกรรมการไม่รีบเป่ามันเป็นการที่ว่าทำให้คนที่ทำไม่ดีอ่ะได้ใจแล้วก็เกมมันก็ไม่สนุกมันมีแต่การเอาเปรียบกันนะครับเพราะฉะนั้นก็โดนเขานิดหน่อยบางทีบางคนขัดขาไม่เล่น football ด้วยซ้ำ football อยู่นี่ มาขัดขาเราเฉยๆอย่างเงี้ยก็มี นะครับ เพราะฉะนั้นทุกวันนี้ถ้าเขาเล่น นอกกติกาเราก็ควรที่จะมีเหลี่ยมมีเชิง football ไว้ด้วยกรรมการเขาเห็นเขาเป่าเร็วอยู่แล้วล่ะนะครับ อ่าวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ